On the Green สัปดาห์นี้ผมอยู่ที่ Trans City Country Club นะครับ อยู่บนกรีนที่ซ้อมของเขานะครับ ตอนนี้ Trans City มีการเปลี่ยนหญ้าบนกรีนใหม่ทั้งหมดทั้งสนามเลย ใครที่ยังไม่ลองมามาลองตีดูครับ ตอนนี้หญ้าบนกรีนเนียนกริบเลย วันนี้อยู่บนกรีนแบบนี้ครับ แน่นอนว่าจะมี drill ซ้อมพัตต์มาฝากท่านผู้ชมสำหรับคนที่ stroke พัตเตอร์มีปัญหา เช่น 1 stroke ไม่ตรงบ้าง พัตต์แกว่งบ้าง stroke แล้วไม่ได้ follow through บ้างนะครับ หรือว่าการให้เรียกว่าอะไรการเดินทางของหน้าไม้มีการแกว่งเกิดขึ้นบ้างอย่างเงี้ยดูแบบนี้เราสามารถเช็คได้ว่าคุณ contact ลูกเป็นอย่างไร roll ลูกเป็นยังไง stroke ลูกแกว่งแค่ไหน ถ้าเราทำได้ตาม drill ที่กำหนดไว้ทุกอย่างปัญหา 2-3 อย่างที่ผมพูดมาเมื่อสักครู่ปั๊บมันน่าจะหมดไปแล้วล่ะ เพราะว่าไม่งั้นคุณไม่สามารถทำผลลัพธ์แบบนี้ได้นะครับ drill ที่ว่ามีชื่อว่า one point one contact นะครับของการพัตต์ระยะประมาณ 1 ฟุตถึง 2 ฟุต หรือว่า 3 ฟุต นี่คือ maximum แล้ว หาลายตรงครับ หาลายตรง contact ของลูกของที่บอกก็คือถ้าดูลักษณะนี้นะครับ contact ของหน้าไม้จุดตรงกลาง 1 จุดนี่คือ sweet spot นะครับ แต่ว่าลูกกอล์ฟระหว่างลูกกอล์ฟที่ต้องใช้ 2 บอลเนี่ยจะมีจุดจุดหนึ่งนะครับในลูกผิวกลมๆเนี่ยมีแค่จุดจุดเดียวที่เป็น contact ที่ตรงแค่จุดเดียวเท่านั้น ตรงขนานกลับมาที่ sweet spot ของหน้าพัตเตอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับทั้งหมดมีทั้งหมด 2 จุดดูดีนะครับ จุดแรกคือ sweet spot ของพัตเตอร์ จุดที่ 2 นะครับลูกกอล์ฟที่วางติดกันนะครับ จะมีจุด point of contact แค่จุดเดียวที่สามารถทำให้ลูกกอล์ฟออกไปแนวตรงได้แค่จุดเดียวเท่านั้นนะครับ ลองดูครับถ้าเกิดคุณสามารถพัตต์ออกไปทั้ง 2 บอลเนี่ยให้ roll ไปด้วยกันลูกแรกลงลูกที่ 2 ลงตามเนี่ยแสดงว่าคุณ stroke พัตเตอร์ได้ดีและเนียนมากครับลูกแรกนะครับวิธีการนะครับ สมมติว่าเอาแค่ฟุตเดียวก่อนฝึกง่ายๆก่อนฟุตเดียว วางลูกแรกครับ วางให้2ติดกับลูกแรกเลย แต่ว่าให้ดูดีครับ ให้ลายลักษณะนะครับเป็นแนวตรงไปที่หลุมนะครับ แนวเดียวกันที่หลุมนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปจดพัตเตอร์ โดยที่เอา sweet spot นะครับของพัตเตอร์หรือว่า alignment ในแนว alignment เนี่ยตรงกับ center ของลูกกอล์ฟลูกหลังพอดีนะครับ หลังจากนั้นทำการ stroke ครับลักษณะนี้นะครับถ้าเกิดลูกแรกลงลูก2ลงตามอย่างเงี้ยแสดงว่า contact ลูกของคุณเนี่ยอยู่ตรงกลางเป๊ะแล้วคุณก็ stroke ได้เนียน จนลูกสามารถ roll แบบ N over N ได้ลง2ลูกแบบนี้ลองทำดูครับ ถ้าเกิดคุณ stroke พัตเตอร์ไม่ดีเป็นมุมเสยขึ้นหรือเป็นมุมกดมากไปทำให้ลูกหลังมี spin เกิดขึ้นเนี่ยลูกจะไม่ออกไปตรงครับ ลองเช็คตัวเองดูครับ